ไอ้เหี้ย
ไม่แต่งใจเย็น เที่ยงคืนเที่ยงคืน
เฮ้ยฟังนะทุกคนฟังนะครับ ไม่ต้องออกนะครับอยู่ในโรงเรียนนะครับให้เขามาบุกเราเพราะเราโดนคว่ำบาตรนะครับ
ไม่หนีกันนะ น่าสู้อ่ะ
อ่าเราโดนคว่ำบาตรต้องให้เขามาโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวไม่แน่หลังรีเมืองพี่จะจะอัพไปนี่ให้อัพ map ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า เออแบบแบบของยิมแบบทุก map อะ ว่าไง ไอเนี้ยวันเนี้ยมันกว่านี้อีกบางคอยดู ดูดูการโดนคว่ำบาตรอะ นะ อ่าเอางี้เอาโดนฮอฮอแล้วกัน
จ๊อปปี้จ๊อปปี้เปิดเพลงฟังจ๊อปปี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่มีลำโพง
ตีนกำลังมา
เปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงหน่อยเปิดเพลงนั้นหน่อย เออเนี่ยมันลงมาแล้วเอาดิเอาดิ
มายังหก
ตีเป็นว่าไม้อะเฮ้ยเฮ้ยตีคนไม่ต้องตีรถตีคนตีคน อ้าวสวยตีพวกกันเองไป เฮ้ยช่วยดิ เฮ้ยใจเย็นข้างหลังน่ะไอ้เสื้อขาวไอ้เสื้อขาวตีมันดิไอ้เสื้อขาวเห็นไอ้เสื้อขาวปะน่ะ
อย่าออกมันรวมกัน
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ผมขอได้ปะสวย หัวแตก
กระจอกเหี้ย
มันยังไม่ตาย
กระจอก
เนี่ยเยอะจะปะ สวยตีกันเอง
อ๋อไปเลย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 
ตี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 
ไปไป
ลวงลวงลวง ไปวะ
ว่าจะรวมตัวโอ้ไม่ติด
เหี้ย รวมไอ้เหี้ยเหี้ยมัดรวม ให้มัดรวมได้เท่านี้เหรอไอ้เหี้ย เก่งมากอ่ะยิงนะ ไป ไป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 
เย้
ไปไปไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
พี่หลงไปไหนวะ
น่ายบางมาแล้วบางมาแล้ว
เอาดิ เอาดิ
บ๊อบบี้อีกนะ บ๊อบบี้นะ ไม่ต้องตอบโต้ครับไม่ต้องตอบโต้ครับปล่อยเขา
ใช้เวลา
ปล่อยเขาเล่นไปครับใครมีโป๊ก็ไปว่ากันที่หลัง
พูดมาก
คุยอะไรมันความบาดมึงร้องคุยอะไร
ร้องคุยอะไรฮะ ร้องคุยอะไรฮะ ร้องคุยอะไร
ถ้าจะร้องอ่ะขอตั้งๆให้
กูเล่นหมัดแล้ว
อ่าเรียบร้อยโดนลุมตีนนี่อย่างเงี้ยยิบตีนนี่ มึงอะ ยิบตีนนี่มึงอะ
เอาตัวมากอง เอาตัวมากอง
กองเลยกอง
ความบาดมันก็จะเขาว่าความบาดอะระบุโรงเรียนได้ไอ้โง่
ขอบัฟให้หูแตกด้วยว่าบังผมจะบัฟด้วยไอ้เหี้ยฉลามอยู่ไหนขอฉลาม
วางนี่แหละวางแน่วางแน่แหละวางแน่แหละวางแน่แหละ
นี่นี่เขียวเขียวอยู่ในเวลาเลย
โง่ไปผ่าย
เขียวยกมือ
นี่เขียวมาเนี่ย
ยาอ่อนยาอ่อนว่าปลาโลมาย
กมืออยู่ไอ้เหี้ยกระจอก
นี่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 
ไอ้เหี้ย
มานี่เอาไอ้
ปัญญา
เฮ้ยมีคนดิสหนีไหม
เราต้องแบบไปต่อชุดชื่อกัน
เขียวเขียวหนี
กระจอกมากเลย
พูด
หนีนี้
พูดปัญญา
ชีวิตพวกมึงทำได้แค่นี้อยู่
นายกนายกเอฟนายก
เจ็บแน่ตีเลยพี่ตีเลยตีเลย
มึงเนี่ยกระจอกมาก
เหี้ยไม่เคยหวั่นด้วยโดนความบาดไอ้เหี้ยกูอยากความบาดบาดความ
นี่มัน
โอ้ยอย่างเสียว
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วโพสทวิตโพสทวิต
โคตรเสี่ยว
ทวิตบัฟเลย
โง่มากครับไอ้สัตว์คนโง่เลยเจอนะ
เฮ้ย
ฟังนะทุกคนไฟฟังฟังฟังเอาเอาตีนน่ะเช็ดเลือดที่เสื้อมันเข้าใจป่ะ
เหี้ยกระจอก
เอาตีนน่ะขยี้ขยี้ขยี้ไว้เช็ดเลือดไว้
ขยี้ขยี้ขยี้
เอาตีนเช็ดเลือดไว้
พวกมึงพลาดแล้วมาพักกูอ่ะพวกมึงพลาดแล้วมาบุกเรียนกูอ่ะพวกมึงเสี่ยวจัดเลยรู้เปล่า ทำมาเป็นปากดีบอกว่าไม่ยืมขาใครจะไม่ไม่รับความช่วยเหลือจากใครทำไมอ่ะเฟี้ยววะ
ทำทรงด่ากูเด็กเหี้ยนะไอ้สัตว์แต่กูได้ทุกตัว
ดีนะไหนวิไลไหนอยากโดนต่อบอกมาเลย
นี่ทำทรงแสกทำทรงแสกกลางระวังโดนแสก
เด็บอกแล้วกูอยู่กันเป็นแบบครอบครัวไอ้สัตว์กูเหี้ยอะไรครอบครัว
ไม่ไม่ไม่มึงมา ที่ไม่ไม่กูบอกให้นะ
ไอ้เขียวบัฟไอ้เขียวบัฟ
ไม่ไม่เกี่ยวฟังฟังทีนั้นมึงจะแจ้งไปใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูแจ้งบ้างนะไอ้ตัดเพื่อน
ไปบูกันไปบูกัน
แล้วแล้วเรามายกมาตบนะไอ้
ปัญญา
ไปไปไปโรงเรียนอื่นต่อไปโรงเรียนอื่นต่อ
ไปบูไปบูไปบู
เฮียน่าจะร้อง
ไปบูไปบูต่อไปบูต่อเลย
ขับให้ขับให้ ลงลง
ไปโรงพยาบาลก่อนไหมไปโรงพยาบาลก่อน
ขับให้ขับให้ลงลง
แต่นะพี่ขวด
ขับให้ขับให้ลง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 
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแว่นมาไอ้เหี้ยแว่นมาไอ้เหี้ยแว่นมา
ขึ้นมาขึ้นมาไหนแว่นไหน
เองกดล็อกดิ ปล่อยปล่อยบัฟ
เรายังไม่ต้องบัมนะปล่อยให้เขาบัม
เอาชวนเพื่อนอีก มันพังแล้วมั้งน่ะ
บัมเอง
โอ้โห
โอ้ยเชี่ยบัมโคตรเถื่อน ไอ้สัตว์โคตรเถื่อนไอ้สัตว์
พังแล้วมั้งน่ะ
โคตรเถื่อนไอ้เหี้ยโคตรเถื่อน ไอ้สัตว์จะโคตรเถื่อนโอ้โห บัมแต่ละคัน เด้อสัตว์ ก็ดีสัตว์มึงเคยตายในรถเปล่ามึงถามมาดิ
มันพังแล้วมันพังแล้ว เฮ้ยมันมันพังแล้วมั้ง
เออ
มันพังแล้วมันพังแล้ว
มันลงแล้วมันลงแล้ว
อ๋อมันซ่อมรถมันซ่อมรถ นี่มันซ่อมรถอยู่นี่กลางถนนนี่เห็นปะ
พี่ควรคุมรถ
เออได้ได้ได้
ไม่ไม่ขึ้นรถมาไปเลยขึ้นรถมาไปเลยถ้าเราไม่ลงรถ
เอ้ยมันซ่อมรถมันซ่อมรถ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ไอ้มันถอดชอบมันถอดชอบไอ้มันถอดชอบมันอยู่นี่มันอยู่นี่ไอ้หัวทองนี่ไอ้หัวทองไอ้หัวทองมันถอดชอบต่อหน้าต่อหน้า เอามันเอามัน เฮ้ยต่อหน้าต่อหน้าเอามันเอามันโอ้ย เอามันเอามัน